อธิบายประโยชน์ของเรสเวอราทรอลที่สกัดจากผลมัลเบอรี่ในเรื่องของการชะลอวัย เรสเวอราทรอลที่สกัดจากผลมัลเบอรี่เป็นสารธรรมชาติ ที่ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการวิทยาศาสตร์ ด้านการชะลอวัยเนื่องจากมีคุณสมบัติที่สามารถส่งผลต่อกระบวนการเสื่อมของเซลล์ และช่วยรักษาสมดุลของระบบต่างๆในร่างกาย ประโยชน์ของเรสเวอราทรอลจากมัลเบอรี่ในด้านการชะลอวัย หนึ่ง ต้านอนุมูลอิสระ เรสเวอราทรอลมีความสามารถในการกำจัดอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เซลล์เสื่อมสภาพและเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น ริ้วรอยจุดด่างดำและโรคที่เกี่ยวข้องกับอายุ สอง กระตุ้นยีนอายุยืน เรสเวอราทรอลสามารถกระตุ้นการทำงานของเซอร์ทูอินหนึ่ง ซึ่งเป็นยีนที่เกี่ยวข้องกับการยืดอายุเซลล์ ช่วยปรับสมดุลพลังงานในเซลล์ส่งเสริมการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ และชะลอกระบวนการชราภาพ สาม ลดการอักเสบเรื้อรัง ภาวะอักเสบเรื้อรังเป็นหนึ่งในปัจจัยเร่งการเสื่อมของเซลล์เรสเวอราทรอลช่วยยับยั้งการสร้างสารอักเสบ เช่น ที เอ็น เอฟ อัลฟา และ ไอ เอล ซิก ช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยาวนานขึ้น สี่ ปรับสมดุลระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด การควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดให้คงที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานและโรคหลอดเลือด ซึ่งเป็นปัจจัยเร่งความชราเรสเวอราทรอลช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลิน และลดการสะสมไขมัน ห้า ปกป้องสมองและระบบประสาท มีการศึกษาที่แสดงว่าเรสเวอราทรอลช่วยป้องกันการเสื่อมของสมองเช่นอัลไซเมอร์ และพาร์กินสัน โดยลดการอักเสบในระบบประสาทและปกป้องเซลล์สมองจากความเครียดออกซิเดชัน หก ส่งเสริมสุขภาพผิว เรสเวอราทรอลช่วยปกป้องเซลล์ผิวจากรังสี ยู วี และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์เรียบเนียนและลดเลือนริ้วรอย ในมุมมองยาจีน ผลมัลเบอรี่ถูกใช้เพื่อบำรุงเลือดบำรุงตับและไต ซึ่งในศาสตร์ยาจีนตับและไตที่แข็งแรงจะช่วยคงความหนุ่มสาว ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งและป้องกันภาวะเสื่อมตามวัย สรุป เรสเวอราทรอลจากผลมัลเบอรี่เป็นสารธรรมชาติที่มีคุณสมบัติเด่นในเรื่องการชะลอวัย ทั้งในเชิงชีวเคมี ระดับเซลล์ และการเสริมสร้างสุขภาพโดยรวมตามหลักแพทย์แผนจีน หากต้องการนำเนื้อหานี้ไปใช้ทางวิชาการ หรืองานนำเสนอผมสามารถช่วยจัดรูปแบบ ให้สวยงามหรือเพิ่มแหล่งอ้างอิงได้นะครับ